อุลตร้าแมนทีก้าตอนอีวิลทีก้าอยากตอกอุลตร้าแมนทีก้าอะฮิฮิฮิ พลังความเกย์ได้รวบรวมไปที่รูปปั้นนี้ ก็กำเนิดอีวิลทีก้า
โอ้ยโอ้ยปวดหัวจังเลยวะโอ้ยอยากตอกตูดอุลตร้าแมนทีก้าจัง เอ้ยมาให้ตอกตูดหน่อยเร็ว
ฉันไม่เห็นแกตอกตูดฉันหรอกนะอีวิลทีก้า
งั้นเหรอฉันจะเข้าไปตอกตูดแกเดี๋ยวนี้แหละโอ้
วิ่งเข้าไปเอามือฟาดหน้า
ยโอ้ยเจ็บนะเนี่ย
เยอะ มาเลย
โอ้ยป้องกันเอ้ย
นี่แน่เฮ้ย จับโอ้ยไม่โดน
ตีลังกาเอ้ยเตะโอ้ยไม่โดน
เตะนี่
โอ้ย
เฮ้ยชึบ
โอ้ยอย่าจับฉันนะโอ้ไม่นะโอ้ย
ฉันจับแกยกขึ้น เฮ้ยลงไปนอนซะ อย่า
โอ้ยลุกขึ้นมาเอ้ย
วิ่งเข้าไป จับคอ
กลิ้งเลยโอ้ยเจ็บนะเนี่ย
ไปหน้าซะ
เฮ้ยฉันไม่ยอมหรอก เฮ้ยลำแส
เฮ้ยชึบ
ง เอ
ลำแส้
ยชาร์จพลังนี่ลำแสงเก
ง เกย์ไม่ใช่
นี่สีดำ
รับไปซะ อย่า
อย่า
โอ้ย
ลำแสงแกนี่มันต้าน
ฉันจะ
พลังต้านเยอะมาก
เอาชนะแกให้ได้
อย่า
เฮ้ย ย่า ได้เวลาปิดฉากแล้วอย่า
โอ้ย
เป็นยังไงล่ะ
เจ็บ เจ็บใช่ไหม
เจ็บเหลือเกิน
ฉันก็เจ็บเหมือนกัน
ในที่สุดฉันก็จัดการได้แล้ว เร็วไปไหมเนี่ยคลิปนี้